กรุอ่ะโอเคโอเคหนึ่งโปสองกระเมียสามกระมิงกรุสี่กระปุงกระเร่สี่สถานสองกระมุงกระเร่กระป๊กกระปิ้งทำไมมันไม่เรียงอ่ะทำไมไม่เรียงอ่ะผมเล่นผมเล่นให้ไหมผมเล่นน็อตให้ไหมใช่ใช่ใช่ไหมาดูแลกันเดี๋ยวดูแลกันดูนะดูว่าจานเล่นยังไงดูไว้ดูไว้โทษนะมาต้องเดินใกล้ไปกล้องอยู่นี่ โนะเดี๋ยวจะเอาอย่นี้ได้ปะไอ้ด้เสียดซอมี้เลยมาหยิบแก้มกู่แก้มกูอะหยิบได้สองข้างเลยแถมด้วยแถมแน่นแม่ี่แถมมีไขมันด้วยมาเอาแก้มกูแล่นนอกูอะแถมไขมันด้วยมาหยิบสิไ้เต้ไวรัแกมนั่นจมอ้ยมาแก้มกูดีกว่านิ่มกว่าขาวกว่า้ามีเรมันไว

ก้องรู้นะสามสองต้องไปกิแก้มน็อตเออไอ้น็อตเวลาเชื่อช้าๆนะเวลาเชื่อช้าการเป็นช้าๆไอ้เจ้าน่ารักพอจิ้มแก้มหน่อยอย่าก็มาเลยวะนิ้วปั้นเราให้คิววิ่งหลุดมาปั้นเข้ามาหาน็อตไอ้น็อตน็อตก็ล้มอย่างนี้น้ำหนักมันล้มล้มภาพเออเฮ้ยปั้นวิ่งมาเปิ้งคือเหมือนใส่ทีเดียวแล้วก็ล้มไปเลยใช่ใช่ มืออ้าด้วยพี่เดี๋ยวลงไปอันก่อน